ต้องให้ทางฝั่งจิ้นโจวรู้ให้ได้
กระหม่อม เข้าใจแล้วพะยะค่ะ
ด้วยบารมีของแม่ทัพน้อย และความเคารพของชาวบ้านที่มีต่อแม่ทัพลู่ ตลอดเส้นทางของเราทหารที่รักษาเมืองต่างๆไม่น้อยยอมศิโรราบ ด้วยความเร็วเช่นนี้ไม่เกินครึ่งเดือน พวกเราก็จะตีถึงเมืองหลวงได้ แม่ทัพน้อย เร็วๆนี้ศัตรูประจำการอยู่แถวจิ้นโจวแต่กลับนิ่งไม่เคลื่อนไหว ไม่รู้มีแผนอะไร
จิ้นโจว รายงานจากเมืองหลวง รายงานจากเมืองหลวง แม่ทัพน้อย ท่านลองเดาดูสิฮ่องเต้ชั่วช้านั่นรู้ว่าเราจะเปิดศึกตกใจกลัวจนนอนอยู่บนเตียงแล้ว <laughs> มอบหมายงานให้ข้ากับหนิงอ๋องแถมยกตราอาญสิทธิ์ให้ด้วย
หนิงอ๋องเหรอ
ใช่ก็อ๋องคนที่ป่วยนั่นอ๋อบุตรสาวโจรตระกูลซ่งนิสัยเหมือนกับพ่อไม่มีผิดมักใหญ่ไฟสูงไต่เต้าไปถึงหนิงอ๋องบอกว่าอีกไม่กี่วันก็จะแต่งงานแล้ว
แต่งงาน
อ๋อ
ตอนนี้หนิงอ๋องกุมอำนาจเหรอ
ใช่
เขากลับนิ่งไม่เคลื่อนไหว ข้ามักจะรู้สึกว่าเรื่องนี้แปลกๆเมืองหลวง จิ้นโจว เขื่อนหุยหลง แปดปีก่อนเขื่อนหุยหลงแตกทำให้แม่น้ำจิ้นซุยเกิดภัยเหรอ
ใช่
ถ้าหากว่าตอนนี้เขื่อนแตกอีกครั้ง
งั้น กองทัพตระกูลลู่นับหมื่น ก็จะจมมิด
จะเอายังไงล่ะทีนี้ฮะคิดไม่ออกแล้วเนี่ย
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ปลายน้ำ ก็จะล้มตายเกลื่อน ต่อให้หนิงอ๋องจะโหดเหี้ยม ก็ไม่ถึงขั้นนี้หรอกมั้ง
ถ้าจะให้ระเบิดเขื่อนหุยหลงต้องใช้หินดินปืนอย่างน้อยกี่ร้อยขบวนขนส่งใหญ่ขนาดนั้นไม่มีทางเล็ดลอดสายตาเราได้หรอก
นิ่งไม่เคลื่อนทัพ เขาต้องรู้ว่าเราจะบุกเมืองหลวง เลยคิดจะชะลอทัพ แต่การชะลอนี้ ยังมากสุดก็สิบวัน เขาต้องการจะทำอะไรกันแน่
ขัดขวางข้ากลับเมืองหลวง
อ๋อ
โดยใช้แผ่นดินนี้เป็นหมากและวางหมากเช่นนี้ สกัดกั้นข้า ให้ข้าเหลียงหวิน